โกเลมโก มันไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลยนะ เจ้าอะไรประโยชน์แล้ว
ป้อนป้อน
ตายไปซะ ฉันน่ะ ไม่ต้องการเจ้า เพราะว่าฉันลงทำอย่างเดียวเลยไงล่ะแล้วเจ้าอยู่ข้างบน สุดท้าย ฉันก็ไม่ดูเจ้าดีๆเลย คงไม่ได้ดูมันนะมันก็คงจะตายแหละใจไม่ช่วย ดูสายตานั่นสิสกรรมยามัน วุ้ยเด็กกับสีคอน สีว้าว
ไปชั้นเลยแล้ว
ผู้ช่วย อุ้ยอุ้ย คุณผู้ช่วยเราได้ที่ดำน้ำมา ดำน้ำแบบไม่ขาดออกซิเจนอ่ะ
เอามาเอามา
อุ้ยของดีของดีของดีไม่หยุดเลย ทอง ขนมปัง จืบ จืบจืบเอาล่ะเก็บของให้เยอะๆ ของผู้ช่วยโคตรเยอะเลยเฮ้ยผู้ช่วยมันผู้ช่วยครับอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เอาล่ะเราครับ ดาบแล้วกันนะดาบ ผู้ช่วยมาเอา ที่ดำน้ำหายใจเฮ้ยขั้น3เลยเหรอ
มา
ดำน้ำแบบได้ลึกๆก่อนนะ เอาผู้ช่วย
ไม่ได้
ไปไหนแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนี้นี่มัน นี่อุ๊ยว้าว ปิดเลย <laughs> ปิดเลยผมเกือบตายแล้วนะไม่มีใครปิดเลยจริงดิ
อะไร
ผู้ช่วยเกือบแตกผม
มีอะไร
ไป นี่ผมต้องลำบากลำบนมันตรงนี้เลยด้วย
ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยเรามีเอฟเฟกต์ดำน้ำได้หลายชั่วโมงเลย ว้าว ไม่ใช่ไม่ใส่อ๋ออยู่ที่ผมเอาไปไม่เอาเก็บอ่ะมันเลยได้เข้าตัวผมเลยเนี่ยเข้าใจไหม
ลงไป
ผมลงไม่ได้ผมเลือดแค่2-3หลอดแล้วเนี่ย
กินนี่อ่ะกินนี่อ่ะ
มาละเราต้องใช้ความจริงนะ
ต้องการน้ำเหรอต้อง ใช้น้ำให้น้ำ
น้ำไหลลงข้างล่างซะเพราะเราก็ดำน้ำได้อยู่แล้ว
แล้วก็กินน้ำ อันนี้กิน
เอ้ย
กินนี่
เฮ้ย ถ้ากินยินพวกผมลงน้ำไม่ได้ เอาละเราหาอะไรกินดีกว่า
กินไหมนะไหน
เจ็บปวดถึงทรวงกระดูกกินแล้วขี้แตกแน่นอนผม
ลงมาเถอะ
อีไม่อิ่มด้วยนะประเด็น เฮ้ยขอสัก3ลูกอุ้ย อร่อยงำๆว้าวอิ่มเลย ลงไปเลยเล่นน้ำผู้ช่วยไม่ต้องกลัว เราดำน้ำได้นานเลยสำรวจด้วยว่าเรือนี้มีอะไรบ้างนะ
ไม้
มีแต่ไม้เหรอ แล้วไปอยู่สุดๆไปเลย ผมจะนำผมขุดไว้ มันจะมีคนหนึ่งคนนะที่ผมขังไว้นะแต่เขาคงจะตายไปแล้วนี่เป็นของนาทีนะเนี่ย มาช่วยยาผมมีดาบเหล็ก
ต้องสมควร
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะ creeper มาได้ไงวะเนี่ย บาไปแล้วเฮ้ย creeper มานานได้ไงอะ เจ็บทนเจ็บ ผมทนเจ็บ creeper มันมาได้ไงวะเนี่ย creeper ไอ้จอมโจรเหรอลอยหลัง เฮ้ยดำน้ำว้าว ระเบิดกับตัวเองเลยไป ว้าวว้าวว้าว ของผมหายไปแล้ว ดีเนี่ยผมเอา อีสกรรมยำผมสกรรมยำผมอุ้ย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 สกรรมยำผมเถอะครับพี่ชาย สองลุมหนึ่งอ่ะ เอ้ย นี่ขบวนท่าอะไรวะเนี่ย ผมเป็นวัดเซาหลินนะเฮ้ย มึงอาจจะสู้กับผมนะเลย ผมเก่งด้านนี้นะเฮ้ย ไอ้ซอมบี้ไหนผมฆ่าไม่ได้หรอกนะ แล้วผมทำยังไงสิวะเนี่ย ข้างล่างนี่มันมีที่ข้างล่าง เจ็บเจ็บเจ็บขาเฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย คิดไม่ออกเลยครับทุกคน มันลึกมากเลยอ่ะผมไม่เห็นอะไรเลย ผมไม่เห็นอะไรเยอะจริงๆอ่ะนะ มันลึกมากอ่ะว้าว300บล็อกได้มั้งความลึก ข้างล่างมีอะไรวะเนี่ย โว้ ข้างล่าง มีดี500ลูก อะไรวะเนี่ยความรักความลึกนี่มันคืออะไรวะเนี่ยโคตรจะลึกเลยอะ แอปเปิลทอง2ลูกโคตรเยอะ อุ้ยธนู ลูกธนูแล้ววะเนี่ยทำไมมันมีอันเดียวเนี่ย สม enchant เนี่ย enchant เหรอแต่ enchant มันก็ต้องเป็น enchant ที่แข็งแกร่งแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ เราอะไรเงี้ย คือ มันต้องเป็นของดีอ่ะง่ายๆมันต้องเป็นของดีแน่นอนเพื่อช่วยเราต้องคราฟอะไรวะเนี่ย มีม้าเดียววะเนี่ย จะมาจากไหนวะ ตรงหินเบสตรงล่างผู้ช่วย ไม่ได้เราต้องสู้กับมังกรก็ได้มั้งใช่ไหมผู้ช่วย ผู้ช่วยรีบปุ่นรูเลย กลับบ้านก่อนไหมผู้ช่วย
อ้าว
แต่ว่า อยากท้าความตาย
จิปอน
อุ้ยพังเลยเหรอ ผมว่าต้องกลับบ้านนี่แล้วแหละ ไม่กลับไม่รอด อึ๊บ ไปช่วย พาผมกลับบ้านหน่อย แล้วกลับยังไงวะเนี่ย
น้ำตาล นี่
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
นี่
วู้อ๋อ นี่ อีหายไปไหนวะเนี่ย
เอา
อ๋อ เฮ้ยไปช่วยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ว้าว อู้ทางตัน ไปช่วย เขาหมดความหวังกับผมแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ทางแล้ววะเนี่ยไปช่วย ป้าก็ไปสวรรค์เอง
เฮ้ยมันมีหนังเต่า
เอ้ยไปเร็ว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 ผมอยากไปแล้ว
ช่วยฝากหน่อย
ว้าว โอเค เนี่ย ผมใส่เลยเนี่ย <laughs>
ไม่มี
เออเร็วๆสิ อะไร เออ มีนี่อยู่นี่ใช่ไหม ว้าว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปละแก้วคุณก็ยุนอะไรไม่รู้ผมไม่เอาครับ พี่ไม่ช่วยลงโยนหินแต่ผมไม่เอาหิน <laughs> เอาละเรามีที่ดับออกซิเจนโอ้โหช่วยว่ามาเลยเหรอ ที่ดับออกซิเจน โอ้
เยอะมาก
แล้วก็น้ำอีกมีน้ำ
ค่ะ
นี่ทางนี่ผมสร้างไว้โดยเฉพาะเลยนะผู้ช่วย
ทางนี้ขึ้นว่ะ
อุ๊บ